ทำไมจึงต้องบริจาค
เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนฉันว่า อย่าประวิงในการทำซอดาเกาะฮ์จนต้องรันทดใจในที่สุด
เพราะอัลลอฮ์กล่าวว่า โอ้ปวงบ่าวของฉัน ฉันได้ให้ความโปรดปรานแก่พวกท่าน และฉันขอค่าจ้างจากพวกท่าน ดังนั้น ใครที่ให้สิ่งใดๆแก่ฉัน จากสิ่งที่ฉันได้ให้แก่เขา ด้วยความสมัครใจ ฉันจะตอบแทนเขาโดยฉับพลัน และจะเพาะปลูกให้เขาในภายภาคหน้า
เพราะคนใจบุญนั้น การที่เขาได้ทำบุญทำกุศลด้วยทรัพย์สินของเขา คือลักษณะหนึ่งที่บ่งชี้ถึงความเข้าใจอันดีของเขาที่มีต่ออัลลอฮ์ ส่วนคนตระหนี่ การที่เขาตระหนี่ ก็เนื่องจากเขาเข้าใจชั่วต่ออัลลอฮ์
อัลลอฮ์ได้ให้สัญญากับคนที่ใจบุญไว้ว่า เขาจะได้บ้านหลังหนึ่งในสรวงสวรรค์ ซึ่งบ้านหลังนั้นมีชื่อว่า บ้านของคนใจบุญ
บรรดาสิ่งที่ดีนั้นเกิดจากการกระทำดีที่ต่อต้านความชั่วและความชั่วร้ายทั้งมวล
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่ภรรยาบางท่านว่า ฉันมิเคยห้ามไม่ให้พวกเธอนั้นตุนอาหารไว้เพื่อพรุ่งนี้ดอกหรือ แต่อัลลอฮ์จะทรงนำริสกีมามอบให้ทุกวันที่เป็นวันพรุ่งนี้
เพราะการทำซอดาเกาะฮ์นั้นเป็นประตูแห่งความดีที่ดีที่สุด และเพราะสวรรค์นั้นเป็นที่พำนักของคนใจบุญสุนทาน
มีปรากฏในหะดีษของท่านบุคอรีและมุสลิมว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกพวกเราไว้ว่าอัลลอฮ์ได้ส่งมาลาอิกะฮ์ผู้ที่ประเสริฐแปลงกายลงมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากบุคคลสามคนได้แก่คนหัวล้าน คนเป็นโรคผิวหนังและคนตาบอด ซึ่งสองคนแรกไม่ได้ให้การช่วยเหลือ เขาจึงมีฐานะที่ยากจน ส่วนคนสุดท้ายได้ให้เกียรติคนที่มาขอ เขาจึงมีฐานะที่ร่ำรวยมากขึ้น และหายจากสภาพของผู้ที่ตาบอด จากบารอกัตของการขอพรของผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ
เพราะการทำซอดาเกาะฮ์นั้นไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินที่ซอดาเกาะฮ์สูญหายหรือมีจำนวนน้อยลง แต่กลับเพิ่มขึ้น
คนใจบุญนั้นเป็นคนที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์และเป็นคนที่ใกล้ชิดผู้คน เป็นคนที่ใกล้ชิดสวรรค์และห่างไกลจากนรก
เพราะอัลลอฮ์ทรงโอบอ้อมอารี และทรงใจบุญยิ่ง ซึ่งพระองค์ก็ทรงรักบรรดาบ่าวของพระองค์ที่เป็นเช่นนั้น
ท่านทั้งหลายที่เคารพครับจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะมากมายสำหรับคำตอบที่เราสามารถตอบได้จากคำถามคำถามเดียวนั่นก็คือทำไมฉันจึงบริจาคหรือทำไมฉันจึงซอดาเกาะห์จริงๆแล้วเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากคำตอบ ทั้งหกสิบคำตอบนี้ ถ้าหากว่าเราอยากจะรู้คำตอบ ที่จะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ไม่มีทางใดที่เราจะรู้ได้นอกจากใฝ่ศึกษาและนอกจากการเป็นมุสลิม เท่านั้นแหละที่จะรู้ว่าซอดาเกาะห์ให้ประโยชน์อะไรแก่ผู้กระทำมันบ้าง